คนที่ซื้อทองคำตอนนี้มีความเสี่ยงมากกว่าคนที่ซื้อทองคำมาประมาณหนึ่งแล้ว ตอนนี้มัน สี่พันหนึ่งร้อย แล้วอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่ไม่ใช่ต้นทาง แต่ปลายทางก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน ทองขาเนี้ยเป็น Grand Super Cycle ขาสาม แต่ไม่ใช่บอกว่าสามจะลงไม่ได้ ต้องระมัดระวังนะครับ มันคงไม่ง่าย ต่อให้มันเป็นขาสามจริง แต่เราคุยกันบน อันนี้คือกราฟมัน แต่เวลาเราลงมือในการเทรดจริงๆเนี่ย มันคือกราฟระดับนาที ฉะนั้นเทรนด์ตอนนี้ถือเงินมันเสื่อมค่า ถือดอลลาร์มันเสื่อมค่าแน่นอน เมื่อเทียบกับทองคำ ทองคำอ่ะมันไม่ได้แพงขึ้นนะ ทองคำมันก็อยู่ที่เดิม ราคามันก็เท่าเดิม เพียงแต่ว่ามันต้องใช้เงินดอลลาร์เยอะขึ้น มันต้องใช้เงินบาทเยอะขึ้น แค่นั้นเอง เทรนด์มันก็ยังเป็น de-dollarization ต่อ ถ้าเกิดใครเชื่อเทรนด์นี้ ก็ทองคำก็จะเป็นพระเอกต่อไป
Follow the money.
ถ้าเป็น chart Technical เนี่ย support การขึ้นได้ไกลระดับหลักหมื่นเหรียญไหมคะพี่หมอคะ
โอ้หลักหมื่นเหรียญมันเนี่ยครับ อ่ะ ถ้าเรามองแบบนี้นะครับ ถ้าเรามองใหม่ เรามองเป็นรูปแบบของรูปแบบ Cup and Handle ที่เป็นรูปแบบของ อ่า ตัวทองคำ อ่า ที่เป็นระดับเดือนนะ เราก็จะ อ่า ตีกราฟได้ประมาณนี้ อ่า อันนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วเป็น log scale นะ อันนี้เป็น log scale อันนี้ก็ ก็ใครที่เป็นสายเทคนิคก็ไปลองเล่นๆดูใช่ไหม บางคนก็ตีประมาณนี้ อ่า ไปเอาตีของปีหัวของ สองพันสิบสอง นะดู แล้วก็ลองค่อยๆตีไปนะครับ
ค่ะ
บางคนบอกว่า สองพันยี่สิบห้า เป็นเท่าไหร่ อ่า ตีสัก สองพัน เนี่ย ก็ สองพันยี่สิบแปด ก็ได้ เดือนห้า ก็ตกประมาณนี้ครับ อ่า กราฟ ถ้าเราดู อ่า ตี สองพันยี่สิบแปด เนาะ ก็ประมาณเนี้ย สองพันยี่สิบแปด อ่ะ ต้นปีก็ประมาณนี้ครับ เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสอง เหรียญ หรือประมาณ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด เหรียญ อ่ะ ก็ค่อยๆดูไปครับ
ค่ะ
เอ่อ ทองคำตอนนี้มันคือคนซื้อเนี่ย ก็มาซื้อตรงนี้ก็กรุงเทพเชียง อย่างเราคุยกันนะ กรุงเทพเชียงใหม่ ก็เมื่อกี้ครั้งที่แล้วเราก็ตอบกันประมาณอยุธยา
ค่ะ ใช่
ตอนนี้ก็ประมาณตาคี นครสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยครับก็
นครสวรรค์ค่ะ
เอ่อก็ก็ก็ลองดูเพียงแต่ว่า ถนนเวลาเราไปกรุงเทพเชียงใหม่มันก็ถนนมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะมันก็มีจุดกลับรถมี
ค่ะ
ความเร็วของรถที่มันไปเรื่อยๆฉะนั้นก็ค่อยๆดูครับค่อยๆระมัดระวังในการขับขี่ดูว่า จะเป็นอย่างไรฉะนั้นคนที่ซื้อทองคำตอนนี้ ก็ มีความเสี่ยงมากกว่าคนที่ซื้อทองคำมา มาประมาณหนึ่งแล้วที่คนดูมาแบบก่อนหน้านี้บางคนก็ เห็นบางท่านก็มองว่าเอ้ยทองคำเนี่ยแบบ แทงตั้งแต่ตรงนี้เลยที่เป็นรูปแบบของ Cup and Handle อยู่แล้วว่าคิดว่าจะเป็น
ค่ะ
Cup and Handle นะหรือบางคนเป็น Flag นะอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นมันก็ บางคนบางคนก็ซื้อตั้งแต่ตรงเนี้ย ถ้าเรามองเป็นกราฟเป็นเป็นเป็นกราฟมันใช่ไหมบางคนก็เนี่ยซื้อตั้งแต่ตรงเนี้ย ฉะนั้นก็พันสองพันสามอะไรอย่างเงี้ยอ่าตอนนี้มัน สี่พันหนึ่งร้อยแล้วอ่ะมันก็เป็นอะไรที่ ไม่ใช่ต้นทาง อ่าแต่ปลายทางก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนก็ค่อยๆดูไปครับก็ บอกยากอืม โอเค
ค่ะ แต่ว่าคือสำหรับ ฝั่งดูเทคนิคค่ะ พี่หมอคะ กับทองคำเนี่ยก็จะมีคำถามที่เห็นว่าเป็นดีเบตกันอยู่นะคะ เพราะบางคนก็เกรงว่าทองคำที่ขึ้นมามากๆเนี่ยเสี่ยงที่จะลงแรงนะคะ เพราะว่าคือไปดูโดยมองว่ามันเป็น wave ห้า มันคือ wave ที่จะเป็น wave จบแล้วนะคะ แต่ว่าคือสำหรับบางมุมก็บอกว่ามันไม่ใช่ wave ห้านะคะ มันคือ wave สามเท่านั้นนะคะ ดังนั้นก็จะไม่ใช่ทางจบที่เป็นการจบ อย่างตกแรงของทองคำนะคะ พี่หมอเอ่อมองทองคำผ่านทาง เอ่อ Elliott Wave หรือว่าดูคลื่นบ้างไหมคะพี่หมอคะ
คือปกติ Elliott Wave อะผมไม่ค่อยดูแต่ถ้าเกิดโดยส่วนตัวผมเชื่อว่านี่คือ wave สามยักษ์นี่คือ Grand Super Cycle สาม เอ่อมันขึ้นอยู่กับมุมมองครับว่าคนที่พูดเนี่ยมองภาพ เอ่อกดกราฟอะไรมาอย่างผมกดกราฟอันนี้เป็นกราฟมันถูกไหม อันนี้เป็นกราฟมัน ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมองว่าอันนี้คือหนึ่ง อ่าดูคุณกีตาร์มองตามไปนะครับอันนี้คือหนึ่งโทษโทษนะครับอันนี้คือหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้คือหนึ่งใหญ่ ก่อตัวมาอันนี้คือสองใหญ่ อันนี้คือสองใหญ่อันเนี้ยเรากำลังอันเนี้ยเรากำลังเล่นขาสามซึ่งเป็นขาที่ เอ่อเวลานักเล่น Elliott Wave เนี่ยก็จะใฝ่ฝันถึงถึงถึงอ่าถึงอะไรอ่ะ ถึงถึงขาสามเพราะว่าหนึ่งเป็นขาที่ง่ายที่สุด nature ของขาสามคิดง่ายๆครับเป็น nature ของขาสามเป็นขาที่เล่นง่ายที่สุด เอ่อกฎของ Elliott Wave ของสามอย่างเดียวคือไม่เป็น wave ที่สั้นสุด เขาไม่ได้บอกนะ wave สามไปเปิดตำราได้เลยของ Elliott Wave Elliott Wave บอกว่าสามไม่สั้นสุดเท่านั้น แต่เวลาทาง practical สามมักยาวสุด ฉะนั้นคนที่จับ wave สามได้คือของทุกสินทรัพย์ได้จะเป็นอะไรที่ได้ capital gain เยอะมาก
ค่ะ
อันนี้เป็น trick เลย ส่วนคนที่จะนับ wave ได้ถูกไม่ถูกอาจจะเล่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหมคนเล่นขาขึ้นก็จะไปดูขาหนึ่งขาสามขาห้าขา B คนที่เล่นขาลงก็ไปดูขาสองขาสี่ใช่ไหมขา A ขา B ขา A ขา C ถูกไหมครับ อันนี้ก็กลับกัน ฉะนั้นเนี่ยเอ่อผมเป็น trick ของ Elliott Wave อะไรที่ง่ายๆ ให้พูดให้คิดเสมอ อันนั้นคือขาสามฉะนั้นผมคิดว่าทองขาเนี้ยเป็นขาเป็น Grand Super Cycle ขาสามแต่ไม่ใช่บอกว่าสามจะลงไม่ได้ คือขึ้นอยู่กับว่า ตอนเนี้ยใครไปซื้อ <laughs> พูดนะนี่เราคุยกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
ตอนเช้าเนี่ยใครไปลองทองไว้เนี่ยถ้าเป็นโกทีเฟกแล้วกัน สี่พันสองร้อยยี่ สี่พันสองร้อย ตอนนี้โดนไป หกเจ็ดสิบ เหรียญแล้วนะอ่าพอแตกได้เลยนะฮะหกเจ็ดสิบ เหรียญบน ทีเฟกนี่เยอะมากนะอ่าฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังนะครับเอ่อมันมันมันคงไม่ง่ายเอ่อเพราะว่าอย่างที่บอกเอ่อต่อให้มันเป็นขาสามจริง แต่เราคุยกันบนอันนี้คือกราฟมัน แต่เวลาเราลงปมือลงมือในการเทรดจริงๆเนี่ยมันคือกราฟระดับนาทีนะบางคนมองว่าผมผมฟังแล้วบางคนบอกว่าอันนี้คือกราฟขาห้าลองใหม่ครับ ลองเอาลองเอาทองกราฟทองแล้วไปใส่เป็นกราฟ weekly อันเนี้ยขาห้าอ่าห้าของอะไรอ่าอันนี้ถ้าถ้าเรามองดูอ่ะอันเนี้ยคือสี่อ่า pattern ของ Elliott Wave เหมือนกันเวลาเวลาเจอสี่มักก่ออะไรครับมักก่อ triangle เสมออ่าฉะนั้นอ่ะเนี่ยกราฟสี่เห็นไหมอ่ะอันนี้ก็ก่อสามเหลี่ยมอ่ะอันนี้ก่อสามเหลี่ยม และขาห้านะอันนี้ก็คือสามของขาขาของ weekly อ่าเพราะว่าทำไมครับเพราะมันง่ายเห็นไหมสามนี่มันง่ายและชันด้วยเห็นไหมอ่าห้าเนี่ยก็มักจะชันเหมือนกันนะครับห้ามักจะชันเหมือนกันอ่าฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าคำถามคุณกีตาร์ก็บอกว่าขึ้นอยู่กับว่าเรามองบน attitude ไหน ถ้าเรามองบน weekly
ค่ะ
ให้ตอบอ่าก็โดยส่วนตัวบอกห้าถ้าเรามอง monthly ผมก็ยังเชื่อว่ามันยังอยู่ในการ super cycle สามเพียงแต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันจะจบที่ตรงไหนครับ
ค่ะ แล้ว เอ่อ action ของเทรดเดอร์ของนักลงทุนเนี่ยใน เอ่อ คลื่น ห้า กับคลื่น สาม เนี่ย มันต่างกันไหมคะ พี่หมอคะ
ต่างครับคลื่นสามเนี่ยเป็นคลื่นที่อย่างที่บอกเมื่อกี้เป็นคลื่นที่ง่ายเป็นคลื่นที่ นักเทรดทุกคนใฝ่ฝันน่ะอยากเจอโอ้ pattern เนี้ยอยากเจอเอ่อ Elliott Wave กราฟเอ่อ Elliott Wave สามมาก ทุกคนก็อยากเจอ เอ่อฉะนั้นเนี่ยเวลาลง position wave สามเนี่ยแทบจะลงแบบ ได้เต็มที่เลย ถ้าถ้ามั่นใจ เอ่อเราก็ลง position sizing ได้เยอะ นะครับ ไม่เหมือนกับ ห้า เพราะ ห้า มันคือ wave สุดท้ายที่เราจะลง A B C ถูกไหมครับ จะลง corrective wave ห้า นี่คือ wave สุดท้ายของ impulsive wave ฉะนั้นเวลากราฟห้าเวลาห้าเนี่ยสิ่งที่จะเจอคือกราฟมันจะชันแบบนี้เลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันจะชันๆอย่างเงี้ยมันจะขึ้นมาชัน ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ก็ระมัดระวัง เราอาจจะลงลง position sizing ได้ไม่เยอะ ถ้าเราไม่ได้มี อ่า position sizing มาตั้งแต่ ขาหนึ่งขาสามมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องมาคุยกันว่า money management สำคัญครับ
ค่ะ
แต่อย่าลืม Elliott Wave ที่เราคุยกัน เราตอนเราลงทุนเนี่ย ตอนเราลงเทรดเนี่ย มันคือการคาดการณ์ Elliott Wave ที่มัน พูดไปแล้วอ่ะ อันนี้มันหนึ่ง อันนี้มันสามนี่มันห้าอันนี้มัน A B C เนี่ย อันนี้มันคือเก่งหลังเกม เข้าใจไหมครับ ก็คือ
ค่ะ
ก็คือ Elliott Wave มันจบไปแล้ว แล้วเราค่อยมานั่งพลอตว่ามันคืออะไร แล้วเราก็ อนุมานจากจุดนั้นนะว่ามันคืออะไร ฉะนั้นถ้าเราถ้าเราไม่แม่นในทฤษฎี เราก็จะลง Money Management ยาก เข้าใจไหมครับ อย่างที่ผมบอกอ่ะ ใครเจอสามเนี่ยใส่ sizing ได้เลย อ่าใส่ไปเลยแล้วแต่เลยครับอ่าแต่ใครเจอห้าเนี่ยก็ ระมัดระวังนิดนึงว่า position sizing อาจจะต้องเบาๆมือหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วคือถ้ากับ stage ณตอนนี้นะคะพี่หมอกับ position ของทองคำนี้เป็นยังไงคะพอจะแชร์ได้ไหมคะ
อ๋อ คือทองคำมันคือคนที่ถือมาแบบนานๆมาแล้วอะแบบเออมันก็มันก็
ค่ะ
buy and hold อยู่แล้ว เพราะว่า อย่างที่บอกก็คือ
ค่ะ
de-dollarize de-dollarization มันเป็นเทรนด์ถูกไหมครับ ฉะนั้น เออมันอ่ะเราไปดูกราฟนี้ก็ได้ คือ อันเนี้ยคือกราฟเนี้ยมันเป็นมันเป็นเทรนด์เห็นไหมครับว่าปีนี้จริงๆ จริง ๆ ปีนี้ดอลลาร์มันไม่ได้อ่อนเยอะ เมื่อเทียบกับทองคำที่ขึ้นเยอะ ถามว่าคำพูดนี้ผิดไหม ไม่ผิดเพียงแต่ว่าดอลลาร์เมื่อต้นปีมันคือร้อยสิบเห็นไหมฮะ ต้นปีมันคือร้อยสิบ ตอนนี้มันคือเก้าเก้าฉะนั้นมันก็ลงมาประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์แต่ทองคำอ่ะมันขึ้นมา เท่าไหร่อ่ะ ปีนี้มันหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมั้ง
หกสิบแล้วค่ะ
เออฉะนั้นฉะนั้นเมื่อเห็นไหมว่าอัตราส่วนมันหกต่อหนึ่งอ่ะถูกไหมครับ ฉะนั้น เออมันมัน มัน de-dollarization มันเป็นเทรนด์ ดอลลาร์ยังไงก็เสื่อมค่าครับ เพราะว่าจากไอ้ ยู เอส Debt Clock ที่โชว์ไปเมื่อกี้มันเสื่อมค่า ก็ต้อง ก็ต้องหาสินทรัพย์อื่นที่มาแทน เพียงแต่ว่ารอบนี้พระเอกมันไม่ใช่บิตคอยน์ไง พระเอกมันเป็น พระเอกมันตอบเรียบร้อยแล้ว ทุกวันนี้มันตอบมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
มันคือทองคำ มันคือ silver มันคือ มันคือ precious metal เช่น platinum อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นมันก็ต้อง แพลทินัมเยอะขึ้นเยอะกว่านะ พอดีผมยังไม่ได้เช็คเช้านี้ว่ามันขึ้นเท่าไหร่แต่ว่า ดูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันขึ้นเยอะกว่า ฉะนั้นก็ มันคือปีนี้มันคือ precious metal ฉะนั้นก็ต้องดูครับว่าอะไรที่มันเป็น
ค่ะ
เอ่อเทรนด์ก่อน ฉะนั้นเทรนด์ตอนนี้ถือเงินมันเสื่อมค่า ถือดอลลาร์มันเสื่อมค่าแน่นอน เมื่อเทียบกับ ทองคำ ทองคำอ่ะมันไม่ได้แพงขึ้นนะ ทองคำมันก็อยู่ที่เดิม เพียงแต่ว่าราคามันก็เท่าเดิม เพียงแต่ว่ามันต้องใช้เงินดอลลาร์เยอะขึ้น มันต้องใช้เงินบาทเยอะขึ้น แค่นั้นเอง ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งเนาะ ฉะนั้นก็ เอ่อ เทรนด์มันก็ยังเป็น de-dollarization ต่อ ถ้าเกิดใครเชื่อเทรนด์นี้
ค่ะ
ก็ ก็ทองคำก็จะเป็นพระเอกต่อไป ผมเห็นบางคนที่เป็นผู้จัดการกองทุนมาพูดว่าเนี่ยเดี๋ยวจบอะไรนะ จบทรัมป์ tariff เนี่ยเดี๋ยวทองคำจะลงมา สองพัน ผมก็งงว่ามันจะลงมา สองพัน ยังไง ตั้งแต่ที่พูดแล้ว ผมก็ คือ คือมันก็พิสูจน์มาแล้วแหละว่าไอ้ที่เขาพูดตรงเนี้ยว่าเดี๋ยวมันจะลงมา สองพัน มันกลับขึ้นไปสี่เนี่ยจาก สามพันสามร้อย มันขึ้นไป สี่พันหนึ่งร้อย มันไม่ได้ลงมา
ค่ะ
สองพัน อ่ะ แล้วมันผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ แล้วคนนั้นก็จบ คนนั้นก็แบบเป็น ซี เอฟ เอ ด้วยนะ ฉะนั้นผมก็บอกว่า เราก็อย่าไปเชื่อ เยอะอะ paper Goldman Sachs หรือ paper BofA ที่ออกมาวันนี้ สี่ห้าพันเนี่ย เราก็อย่าไปเชื่ออะไรมาก อย่าไปยึดเป็นสรณะ เราก็มองไปเรื่อยๆครับว่าเทรนด์นี้ใครถูกคนนั้นก็ตามนั้นไป แค่นั้นเอง
ค่ะ แล้วโดยธรรมชาติของการขึ้นของราคาสินทรัพย์นะคะ หรือกระทั่งการ เอ่อ ฟอร์มตัวในทางเทคนิคก็ตามเนี่ยนะคะ ขึ้นมาแรงๆ ก็ควรจะต้องปรับฐานบ้างเป็นธรรมดาหรือเปล่าคะพี่หมอ โอกาสลง โอกาส correction มันจะเกิดขึ้นได้บ้างไหมคะ
อ๋อ มันปกติอะครับ มันทองคำมันปีนี้มันขึ้นมา หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ปรับฐานได้อยู่แล้ว นะครับ เพราะงั้นมันเพียงแต่ว่า เอ่อ จริงๆแล้วมาดูการปรับฐานของทองคำไหม ว่าทองคำจริงๆมันเป็น มันเป็นตัว มันเป็น asset หนึ่งที่ ตามตำรา เอ่อ ถ้าเราเคย ถ้าเราเคยไปดูตำราของ อ่า เทคนิคต่างประเทศบ้างเนี่ย เราจะเห็นว่า
ค่ะ
เอ่อ บางคนก็บอกว่าทองคำอ่ะ มัน มัน overbought นะ คุณกีตาร์จะใช้อะไรดี อาร์ เอส ไอ ดีไหม อ่าอาร์
ค่ะ
เอส ไอ
ใช่ค่ะอาร์เอสไอ
แล้วก็บอกว่า อาร์ เอส ไอ เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องใช้ อ่า แล้วก็ เราก็มาใช้ตัว Study แล้วก็ add level นะกันเนาะอืม จะได้แบบ จะได้แบบ อ่ะ add overlay แล้วกันเนาะจะได้แบบว่า R level ไปเลย บางคนก็บอกว่าเนี่ย ตัวทองคำเอ้ยตัว อาร์ เอส ไอ นะ มันต้องแบบเท่าไหร่นะเจ็ดสิบอ่ะเอาแบบ เอาให้เห็นชัดๆไปเลยแล้วรู้สักเจ็ดสิบอ่ะเจ็ดสิบเนี่ยนะ overbought แล้ว overbought overbought เนี่ยอ่ะเนี่ยผมเอามาให้เห็นเลยนะอ่ะจัดๆไปเลย วันนี้เหมือนสอนเทคนิคเลยเนาะอ่ะ
ดีมากเลยค่ะ
อ่ะทุกคนบอกว่าเอ่อตามตำราก็บอกว่าเนี่ยแตะเจ็ดสิบนะ แล้วมัน overbought ต้องขายอ่ะคุณลองคุณลองดูนะ ทองคำเนี่ยลอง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 ใช้กฎนี้นะอ่ะเนี่ยตอนนั้นพันสามตอนปีสองพันสิบเก้าเจ็ดสิบปุ๊บ เห็นไหมครับว่ามัน overbought ปุ๊บอ่ะมันก็ลง คุณลองคุณลองใหม่อ่ะตอนนี้ขึ้นมาตอนปีสองพันสิบเก้ากลางปี ลองไปขายตอนเจ็ดสิบเห็นไหมครับว่ามันก็ขึ้นมาต่อใช่ไหมมันขึ้นมา อาร์ เอส ไอ ขึ้นมาแปดสิบสี่ ทองคำก็ไม่ลงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่บอกว่า overbought เจ็ดสิบ ให้ขายเนี่ย ถ้าเราไปเจอสินทรัพย์ที่มีความ bullish มาก ๆ ทฤษฎีนี้ใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดทฤษฎีนี้ใช้ได้คือต้องเป็นสินทรัพย์ที่อยู่ในเทรนที่มันอยู่เป็น sideway trend อ่ะเอ่ออันนั้นน่ะใช้ได้นะครับ ฉะนั้น เจ็ดสิบ เมื่อไหร่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นตอนที่มัน เจ็ดสิบไหมครับเนี่ยขายเนี่ยเจ็ดสิบเมื่อไหร่
ค่ะ
คุณไปขายตอนนั้นมัน สองพันหนึ่ง คุณก็ตกลดครึ่งหนึ่งอ่ะ ตอนนี้มัน สี่พัน กว่าแล้วเห็นไหมแล้วเห็นไหมครับว่ามันก็ overbought ไปเรื่อยๆอ่ะ มัน overbought ไปเรื่อยๆเนี่ย overbought คือ แปดสิบ ตอนที่เราคุยกันอยู่ แปดสิบสาม ล่าสุดนะ ยืนยันนะที่เราคุยกันอยู่คือ weekly ของ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ เนี่ย แปดสิบสาม
ค่ะ
ฉะนั้นโอกาสที่มันจะ correction แรงๆ แบบที่เราคุยกันอยู่นะตอนเนี้ย สี่พันสองร้อย ลงมา สี่พันหนึ่งร้อย เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ แต่นั้นก็อยู่ในความระมัดระวังครับ เพียงแต่ว่ามันคงไม่กลับไป สองพัน น่ะนะแค่นั้นเอง ฉะนั้นเรามาดู pattern ของทองคำบ้างว่าเอ่อถ้าเรามาดูเวลาเขา correction เนี่ยเขา correction ยังไงเห็นไหมเวลาเขาก่อตัวเขาก่อตัวเห็นไหมก่อก่อตัว cup ก่อตัว cup cup ที่แปลว่าถ้วยอะนะเขาก็ก่อเป็นแบบสามเหลี่ยมนะอันนี้ก็ก่อสามเหลี่ยม อันเนี้ยอ่ะเห็นไหมว่าเวลาเวลาเขาเวลาเขาเวลาเขาก่อสามเหลี่ยม เวลาขึ้นไปแรงๆมากเขาก็ก่อสามเหลี่ยมอ่ะเห็นไหมเวลานี้ก็ก่อสามเหลี่ยมเห็นไหมคือเวลา overbought ทองคำเห็นไหมล่าล่าสุดตอนเดือนสี่ปีนี้ที่มันขึ้นมาเร็วๆจาก สองพันห้าร้อย ขึ้นมา สามพันห้าร้อย ขึ้นมาพันเหรียญเนี่ยตอนที่เป็น Trump tariff ใช่ไหมขึ้นมาก็ก่อสามเหลี่ยมใช่ไหมครับฉะนั้นโอกาสที่ทองคำโอกาสที่เจอแบบนี้นะแล้วจะ correction แบบพันเหรียญ ยาก อ่าก็คือพูดง่ายๆคือ asset เนี้ยเป็น asset ที่ทั่วโลกเขาดูกันแล้วเวลา correction เขาก็ก่อ pattern แบบเป็น triangle เสมอ ฉะนั้นถ้าเห็นว่าก่อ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  correction มันเป็นชายธงชั้นตรงเนี้ยธงมันธงมันสูงอ่ะเอาใหม่นะธงที่เราอยู่ณปัจจุบันเนี่ยมันก่อจากขึ้นมาจาก สามพันสามร้อย ขึ้นมา สี่พันหนึ่งร้อย ธงมาก็ประมาณ แปดเก้าร้อย เหรียญมันก็มีโอกาสที่จะก่อสามเหลี่ยมแบบเนี้ยใช่ไหมแล้วแล้วก็ถ้าเกิดมันถ้าเกิดว่า de-dollarization มันไปได้มันก็จะไปต่ออ่ามันก็จะไปต่อเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันจะก่อสามเหลี่ยมเป็นเนี้ยฐานธงอ่ะฐานของธงสามเหลี่ยมอ่ะมันจะใหญ่แค่ไหนแค่นั้นเองเออมันก็เวลาเวลาอยู่ในที่สูงฐานธงมันก็ใหญ่นะจากเพราะว่าตอนเดือนสี่เนี่ยเห็นไหมครับว่าธงมัน
ค่ะ ค่ะ
สามพันห้าร้อย มันก็ลงมาถึง สามพันหนึ่งร้อย ก็สี่ร้อยเหรียญนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออก็ประมาณนั้นครับ
Follow the Money.